สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ เฮากับมาพ้อกันวันที่สิบสองมิถุนายนเนาะค่ะเนาะเอาสูตรคำนวณรัฐบาลมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ สูตรคำนวณง่ายๆค่ะ กะเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะก็เลยบ่ได้เอามาวางเป็นแนวทางคุณพ่อคุณแม่เฮาวันนี้ก็ลองมาวางเบิ่งเนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณรัฐบาล ไทยค่ะ อ่าคำนวณง่ายๆค่ะ เอาเลขรางวัลที่หนึ่งหกตัวมาตั้งเลยค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วรัฐบาลไทยออก ห้า สาม ศูนย์ ห้า เก้า สามเนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ตั้งเลยค่ะหกตัวค่ะ กา ให้คุณพ่อคุณแม่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ค่ะ เอาเอาหลักแสนดึงลงมาใส่หลักร้อยเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ ค่ะ ดึงมาใส่กันเลยค่ะ ค่ะ พ่อคุณแม่ดึงมาใส่หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ค่ะคุณพ่อคุณแม่เฮาก็ดึง ดึงหลักหลักหมื่นมาใส่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นดึงหลักหมื่นมาใส่ มาใส่หลักสิบเลยค่ะ ค่ะ หน่วยสิบร้อยพันดึงหลักพันมาใส่ เลยค่ะหลักหน่วยค่ะ ค่ะเอาก็มาบวกกันค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะเอาก็บวกกันเลยค่ะ ห้าบวกห้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะได้สิบก็คือได้ศูนย์เนาะค่ะเนาะ โอ๊ะ ค่ะก็คือได้ก็คือได้ได้ศูนย์ค่ะ ได้ศูนย์ค่ะนี่แหละค่ะ สามบวกเก้า ได้สิบสองก็คือได้สองค่ะ นี่แหละค่ะค่ะ แล้วก็ศูนย์บวกสาม จะได้สามค่ะ จ้ะค่ะคุณพ่อคุณแม่เฮาจะได้ตัวนี้ออกมาเลยค่ะ ค่ะ ได้ศูนย์ได้สองค่ะ แล้วก็ได้สามค่ะ ค่ะแล้วก็เอาศูนย์มาบวกกับสอง ก็ได้ศูนย์มาบวกกับสองก็ได้สองนะคะ สองค่ะ ค่ะสองบวกสามได้ห้าค่ะ นี่แหละค่ะ ก็บวกไปค่ะวันนี้ห้าบวกสองบวกห้าได้เจ็ดค่ะ ต้องโตก็คือได้เจ็ดนี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ ค่ะ ได้เจ็ดค่ะ นี่นะคะ เท่ากับไป เปรียบเทียบด้วยกันเนาะค่ะเนาะว่า มันจะตรงกันบ่เนาะคุณพ่อคุณแม่คะ ค่ะ แถวใดมันจะตรงกันค่ะนี่แหละค่ะ บอกง่ายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาสูตรคำนวณ ค่ะ เอาต่อไปเลยมาเบิง เลขน้าอ้วนค่ะ เลขน้าอ้วน ค่ะเพิ่นให้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเพิ่นเน้นหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดค่ะ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดเพิ่นเน้นสองเจ็ดกับสองแปดค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาไปพิจารณาเบิ่งค่ะเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเป็นแนวทาง ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ หวยสร้างคมค่ะ วิ่งสี่กับห้าบนล่างได้มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าค่ะ ค่ะ เพิ่นเน้นหาเก้ากับสี่หนึ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ กลับไปพิจารณาเบิ่งไปเปรียบเทียบเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอามาฝากเป็น แนวทางเป็นงวดแรกค่ะ เป็นแนวทางเป็นงวดแรกค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เอาเปรียบเทียบหลายๆสำนักหลายๆแนวทางเบิ่งว่าตรงกันบ่ ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นแม่สระบุรีค่ะ แม่สระบุรี บนศูนย์กับหนึ่งศูนย์หกหกศูนย์ล่างห้ากับศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้าเพิ่นเน้นหนึ่งห้าจ้ะ พวกคุณแม่ค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ไปไต่ตองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเปรียบเทียบหลายๆแนวทางหลายสำนัก ค่ะ เอาเก็บหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะ สงสัยมืออื่นกับจุดใจสิเป็นของ พอทูนค่ะสงสัยเป็นลอดเลขล็อกค่ะเลขล็อกเดี๋ยวมาฝากเอาเลขล็อกมาฝากท่านผู้ชม ทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายเฮา จะเป็นเลขล็อกราคามืออื่นนี่ค่ะ วันนี้เอา สูตรนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณหวย รัฐบาลง่ายๆค่ะ พอคุณแม่เฮา แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณากันเบิ่งค่ะเปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆแนวทางหลายๆสำนักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ว่าแนวทางไหนสำนักใดมาตรงกันบ่ ค่ะ ถูกใจบ่คะ ค่ะถูกใจกดไลค์ค่ะ ชอบใจกดแชร์ด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะค่ะ เวลา เลขเข้าก็จะได้แจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่เฮากดกระดิ่งการแจ้งเตือนนำค่ะ ค่ะ นี่ก็นำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาสูตรคำนวณหวยรัฐบาล ค่ะ เอาเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เฮาพิจารณาเบิ่งค่ะไตร่ตรองเบิ่งมีโชคมีดวงไปนำกันถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ ไป จับจองลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะสนับสนุนรัฐบาลอย่างเดียวค่ะ ค่ะ ก็สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายเนาะค่ะเนาะค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปก็สงสัยจะเป็นเลขล็อกละค่ะเลขล็อกก็จะนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลาย อันนี้มาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาก่อนนอนเนาะค่ะเนาะให้ไปพิจารณาเบิ่งไตร่ตรองเบิ่งค่ะ แต่ละแนวทางมาคือกันบ่แต่ละสำนักมาคือกันบ่เนาะค่ะเนาะค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาทำจงหลายถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ มีโชคมีดวงไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ ค่ะ เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีโชคมีดวงไปนำกันถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อค่ะเด้อค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ